อ่ะมา เนี่ย และแล้วก็ได้แล้ว
โอ้ ได้แล้วก็ได้แล้วแต่ยังใช้ไม่เป็น
เออแล้วแล้วก็ อ้าวดึงออกมาก่อนนั่นแหละ
แล้วยังไงต่อ
กลางตัวนี้
กลางกลางต้องขยับตัวไหนไหมหรือกลางเลย
อ่านั่นแหละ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 เออ ดึงเอาลงให้สุด ดึงลงให้สุด ใช้รูดลงมือรูดลงอ่ะ
ฮะ
รูดลงให้มันสุด
เนี่ยเหรอ
นี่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  เอาคลายก่อนอ่านี่เสร็จล็อกคืน
อ๋อ
อ่า
นี่ถ้าเราถ้าเราเอาลงอย่างนี้
อ่าอย่างนั้นใช่
อย่างนี้
ใช่นั่นแหละ
อย่างนี้
อ่า นั่นละ
ถ้าเราเราเอาลงอีก
เออ ลงยิงข้างล่างไงล็อกล่างนี่ล็อกล่างอยู่นี่
อัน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 ต้องล็อกก่อน
อันนี้ล็อกยิงเออล็อกก่อนล็อกก่อน
ล็อกก่อน
อ่า อ่า
โอ้โหแค่นี้ก็พอแล้ว
อ่า อันนี้ก็สูงแล้วเนาะ
ใช่
เออ แล้วมันไปต่อได้อีกอ่ะ มันสูงได้อีกอ่ะ
แล้วเวลาแตะเรามือถือนะ
เออมือถือลองมือถือ
แล้วนี่ถ้าเราถ้าถ้าเราจะใช้เป็น
แน่นอนใช่แน่นอนจะเออจ้ะ
ตั้งใช่ไหม
ถ้ามันถ้ามันใหญ่เกินไปก็ถอดเคสออกก็ได้ มันพอดีไหมล่ะ
พอดี
เข้าไปแค่ลึกลึกลึกเดี๋ยวโทรศัพท์ตกมันเห็นล็อกมันไหมนี่ ล็อกมันอยู่เนี่ยมันจะจับมือถือ
อือฮึอือฮึ
ทางนี้เราอาจจะต้องถอดเคสก็ได้ อืม ให้มันให้มันอยู่ในล็อกมันเดี๋ยวมันหลุดมาโทรศัพท์สองหมื่นกว่าบาทเนี่ยไม่ไหวนะ เออ เออ มันจะมีล็อกของมันอ่าแล้วก็ดึงกลาง อ่ากลาง
อือหือ
อ่าดันให้สุดเออนั่นละ ให้มันหลุดล็อกนะเอออ่าโอเค อ่าโอเค ทีนี้เราก็หมุนให้มันเนี่ยให้มันแข็งเออเนี่ยหมุนอ่าโอเค
อืม
อืม
ไม่เอาไม่เอาอย่ามาซอดดินเล่นอีก
อ่า
อันนี้คือเราปรับ
อ่า อันนี้เราเราปรับถ้าเรายังคลายให้มันให้มันลงเงยเนี่ยเสร็จแล้วก็ให้มันแน่น
อืม
ครับตัวนี้ให้มันแน่น หรือไม่งั้นก็ตัวนี้ กันหมุนซ้ายหมุนขวาตัวนี้ ก็อยู่เลยท่านี้ ให้มันแน่นนึงก็หมุน เนี่ย ไปได้ยังไปได้ต่ออีกนั่นนี่ นี่
วางดูก่อน
เอาลองวางดู
อุ้ยน่าจะต้องเอาขึ้นเอาลงอีก
<laughs> มันอยู่บนโต๊ะมันยิ่งจะสูงไปใหญ่นะ
ไม่เราเราเราก็ไอ้นี่ก่อนไง
เออคลายทำเหมือนแบบเดิมมาเลย นั่นแหละมันไปแต่ตอนนั้นอีกมันยืด เออ อ่าอะไร ลงมา ตัวนี้ไม่ใช่พลาสติกนะเป็นอลูมิเนียม
อืม
ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมไม่ใช่พลาสติกนะอย่าเข้าใจผิดนะ เออเป็นอลูมิเนียมฮะ มันเป็นขาตั้งมือถือ อ่านี่เห็นไหมเนี่ย แล้วสูงได้อีกนั่นน่ะพูดถึงอ่ะ
แล้วปรับยังไง
ฮะ
แล้วปรับยังไง
นี่ คลายตัวนี้ก่อน คลายตัวนี้จากนั้นก็หมุน
อ๋อ เอาเหรออุ๊ยดีจังเลย
งาหมุน <laughs> หมุนเสร็จค่อยล็อก
อือหือ
อ่าหมุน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 
อือหือ
อ่า เอาโอเคได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็มาล็อก ล็อกตัวนี้
อือหือ
ล็อกอ่าโอเคเรียบร้อย อ่า นี่ ก็จะสูงเนี่ย
ดีจังเลย
จะสูงหน่อยเออคือสูงเท่าตัวคนนะ เนี่ยพอดีเลยถ้าเปิดเออพอดีเลยเนี่ย
พอดีเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดูก่อน
เออ เออโอเคเลย สูงเท่าตัวคน ชุดนี้ก็ราคาสามร้อยกว่าบาทในเจ้าคุณย่าเนี่ยเออธรรมดาที่ไหน
สวยค่ะ
ครับ
ถูกใจ
แข็งแรงแข็งแรงทนทานครับมีมีตาปลาบอกตำแหน่งว่ามัน
อืม
ตรงหรือไม่ตรงใช่ไหมสังเกตตรงเนี้ยมันจะได้มุมเก้าสิบ อ่ามันจะได้ มุมเท่าไหร่มุมเก้าสิบองศามันจะมีตาปลาบอกอยู่ นี่ฮะตำแหน่งของการยืน เนี่ยสังเกตนะมันจะมีตาปลาบอกว่าตำแหน่งว่ามันตรงไง
อันนี้ตรงแล้ว
เออวาดมัด <laughs> วาด เออนี่มีอยู่สองจุดเนี่ยคือเนี่ยวาดมัดอยู่สองจุดด้วยกันบอกตำแหน่งฮะ อันนี้งานของจีนครับก็จะสวยนิดนึง นะครับเนี่ยอืม ถูกใจนะฮะเนี่ย